เนี่ยมันที่พี่น้องเห็นเนี่ย มัน4 เดือนสิเข้า5 เดือนเนี่ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดิน ฉีดทางใบอย่างเดียว เนี่ยฉีดปุ๋ยทางใบอย่างเดียว ให้เบิ่งพี่น้อง หัวมันใหญ่บ่ โห เป็นจังไดดกบ่ เนี่ย เห็นบ่ อ้อมต้นครับ เนี่ย ผลของการฉีดทางใบอย่างเดียว มันก็มีประสิทธิภาพคือกันครับ พี่น้องหลายๆท่านนี่ยังลังเลยังบ่รู้ว่า ประสิทธิภาพของ ปุ๋ยทางใบนี่ เทียบเท่ากับปุ๋ยทางดินครับ ในตัวเมื่อเวลาฉีดลงดิน สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องเกษตรยุคใหม่ เมื่อนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการฉีดปุ๋ยทางใบ พี่น้องท่านหนึงเพิ่นถามเข้ามาว่า ปุ๋ยทางใบนี่ สามารถฉีดลงดินได้อยู่ติ พี่น้องครับ ปุ๋ยทางใบนะ ผมจะบอกเลยว่าปุ๋ยทางใบกับซ้ำปุ๋ยเคมี ใส่ทางดินนั่นล่ะ แต่พี่น้อง บางท่านก็ยังบ่เข้าใจว่า ปุ๋ยเคมีเม็ดเนี่ยมันมาจากไส ปุ๋ยเคมีเม็ด ที่เขามาใส่ทางดินน่ะ นำมาจากต่างประเทศน่ะในรูปแบบปุ๋ยน้ำครับ ที่สองก็คือปุ๋ยเกล็ด จึงค่อยมาผลิตในประเทศไทยให้เป็นปุ๋ยเม็ด มันเป็นปุ๋ยเม็ดได้จังใด ก็คือปุ๋ยเกล็ดนี่ เขาจะผสมกับ แต่ละบริษัทจะบ่คือกัน บางบริษัทก็ผสมกับ กากอ้อย ผสมกับดินแน่แล้วก็ผสม กับสารโนไม้ผสมกับ พวกเปลือกหอยก็ขึ้นอยู่กับแต่บริษัทจะบ่คือกัน มันก็เลยจะกลายเป็นปุ๋ยเม็ดครับที่นี่ นั่นแหละคือตัวที่ให้เป็นเม็ด เปลี่ยนจากสภาพน้ำแต่ก็ไปหาตัวยึดเกาะ ตัวยึดเกาะก็คือพวกดินพวก ปูนขาวพวกปูนหอยพวกนี่ครับโนไม้พวก สารต่างๆที่จะเฮ็ดให้มันเป็นก้อนได้ นี่แหละพี่น้อง นี่คือมัน4 เดือน 4 เดือนกับอีก20กว่ามื้อนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เนี่ย ถือไอ้อันนั้นกินครับถือด้วงกิน ต้นมันเลยหัก ถ้าเจอในลักษณะแบบนี้นี่ผมเคยปล่อยไว้แล้ว หัวใหญ่ๆนี่เน่าหมดครับ นี่ถึงสิแตกออกมาใหม่ใบออกมาใหม่ก็ยาจะเน่า ผมเลยขุดออกไปสิไปเฮ็ดเลยขนมหวานกิน เนี่ยต้นก็ซ้ำนี่แหละความสูง บ่ได้สูงเนี่ย มัน4 เดือน จะเข้า5 เดือน ฉีดปุ๋ยทางใบอย่างเดียวเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่ง หัวมันจะขนาดใดเบิ่งเอาครับเนี่ยสามารถขุดขายได้แล้วนี่ เงานี่น่าจะอยู่ประมาณจัก 5 กิโลนี่นะเงานี่คิดว่านะ5 กิโลประมาณ ได้อยู่พี่น้อง5 กิโล ถ้าปล่อยให้ถึงอายุประมาณ9 เดือนนี่ ห่วย 17-18 กิโลนี่เพราะว่าแปะ20หัวพวกนี้มันสิขยายใหญ่อีกเด้เนี่ย ตอนนี้ยังบ่ขยายอยู่นี่ช่วงนี้ แล้วก็หัวที่มันหลุดออกไปอีกนี่ผมบ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะมาเข้าประเด็นครับเดี๋ยวมันจะยืดมันสิยาว ผมจะให้เบิ่ง เขาจะเขียนไว้อยู่ครับนี่ เนี่ย ปุ๋ย เนี่ยพี่น้องเห็นว่า ปุ๋ยทางใบนี่ ถ้าฉีดเข้าทางใบ กระทางรากก็ได้ เนี่ย เขาจะเขียนไว้ สามารถละลายน้ำ ได้และพืชสามารถดูดซึม เข้าทาง รากและใบเห็นบ่พี่น้อง ประสิทธิภาพจะเทียบเท่ากับปุ๋ย ทางดินในต่อเมื่อ ฉีดลงดินก็จะเทียบเท่ากับปุ๋ยทางดิน ฉีดทางใบกับประสิทธิภาพก็เทียบเท่ากับปุ๋ยทางใบ เนี่ยปุ๋ยเกล็ดเนี่ย ให้พี่น้องทำความเข้าใจ แล้วก็ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำเขาก็เขียนบอกอยู่ครับเนี่ยปุ๋ยน้ำ เนี่ย ให้พี่น้องอ่านคำแนะนำมันอาจจะบ่เห็นอาจจะบ่โฟกัส เดี๋ยวผมจะเล่าสู่ฟัง ปุ๋ยน้ำถ้าฉีด ทางใบแล้วมันตกลงดิน กับประสิทธิภาพเทียบเท่ากับปุ๋ยทางดินคือกันครับ เนี่ยปุ๋ยน้ำเนี่ย และเทียบที่ไหนสิมันได้หัวมันสำปะหลังที่ใหญ่ และเทียบเท่ากับปุ๋ยทางดินปุ๋ยเคมีทางดิน ก็คือช่วงแรก รอบแรกให้พี่น้องสีทางใบ รอบถัดไปให้สีทางดิน สลับกันครับ ถ้าดินแห้งบ่สามารถฉีดเป็นละอองได้ ให้พี่น้องถอดหัว ตัวนี้ออกครับ แล้วฉีดลงโคนต้นเลยหยอดลงโคนต้นเนี่ย หยอดรอบโคนต้นเนี่ย ให้มันซึมลงไปหารากที่อยู่ ในดินนี่ครับ เนี่ยเฮ็ดลักษณะแบบนี้ กระซ้ำเขาใส่ปุ๋ยเม็ดทางดินแล้ว ถ้ามีรากฝอยในลักษณะแบบนี้นี่ฝนตกชุกรากฝอย พี่น้องก็สามารถฉีดเป็นละอองได้เลยฉีดใช้ดินไปได้เลย เป็นละอองคือยังฉีดยาฆ่าหญ้านี่แหละ ประสิทธิภาพก็ซ้ำกันกับปุ๋ยทางดินที่พี่น้องเอาบ้านลงดิน ที่พี่น้องไถกบ เพื่อนะปุ๋ยชนิดเม็ดนะเวลาไถกบแล้ว อาจจะบ่ละลายก็เป็นไปได้ครับ ผมเคยทดลองแล้ว ใส่ตั้งแต่เริ่มปลูก ตั้งแต่ ยกร่องอ่ะ วานรองพื้นนะ ผมลองใส่แล้ว แล้วจนกระทั่งขุด ช่วงที่ขุด ไปเจอไอ้โพแทสเซียมยังบ่ละลายพี่น้องคิดเบิ่งดู จักซ้ำใด10 กว่าเดือน โพแทสเซียมยังบ่ละลายแล้วต้นมันสำปะหลังเขาจะได้กินบ่ถ้าเขาบ่ฉีดทางใบซอย ผมว่าปุ๋ยทางใบนี่ ถ้าเขาใส่ถูกวิธี มันสำปะหลังเฮากับหัวใหญ่ ต้นก็สูงเนี่ยพี่น้องสมบูรณ์ ถ้าเฮาใส่บ่ถูกวิธี มันก็จะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาตกต่ำได้ บ่ถูกวิธีนี่คือจั่งใด คือช่วงเวลาฉีด บางท่านเพิ่นบ่มีเวลาตอนเที่ยงเพิ่นก็ฉีดเลยไอ้เวลาแดดส่องไปถือมันก็เฮ็ดให้การระเหยของปุ๋ยเนี่ยหายไปเร็วครับต้นมันก็ได้กินหน่อย เนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ถ้าพี่น้องฉีดลงดิน พี่น้องจะฉีด ช่วงเช้าๆก็ห้ามอย่าฉีดช่วงที่มีแดดคือกัน ปุ๋ยมันจะบ่ได้ระเหยไปเร็ว ฉีดลงดินนี่ฉีดช่วงบ่ายไปหาตอนเย็นนี่จะดีที่สุดครับฉีดลงดินนี่ คือกลางคืนทางรากมันสิหาอาหารในช่วงเวลากลางคืน รากมันสำปะหลัง พี่น้องคงจะเข้าใจเนาะที่ผมอธิบายมานี่ ถ้าพี่น้องบ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ได้ พี่น้องยังบ่รู้ว่าปุ๋ยชนิดนี้ สามารถ ฉีดทางดินได้บ่พี่น้องก็คอมเมนต์มาถามผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูล แล้วก็มาตอบให้พี่น้องครับ พี่น้องอย่าไปลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกมันเสียหายครับ มื้อนี้ผมก็มาฉีดยาฆ่าไอ้ตัวนี้แล้วนี่เนี่ย มันกิน ถ้ามันกินแล้วความเสียหายมันเกิดมันบรรลัยเลยพี่น้องนี่ เจอทุกปี ผมเว้าอีหยังไปแน่แล้วพี่น้อง ขาดตกบกพร่องอีหยังอีก พี่น้องบ่เข้าใจอีหยังอีกผมสิมาสรุปด้วยบัดนี้ การฉีดปุ๋ยทางใบ เฮาฉีดได้ตั้งแต่เริ่มแรกเลย เริ่มแรกคือหยังใบมันสำปะหลังออกครั้งแรก ใบใต้เริ่มเขียวแก่เขียวแก่แบบใดเขียวแก่แบบนี้พี่น้อง มันเขียวแก่แบบนี้ ใบด้านล่างนะด้านล่างสุดนะ แล้วเราก็สามารถฉีดได้เลย ถ้าพี่น้องบ่มั่นใจ ย่านต้นมันสำปะหลัง ยังน้อยอยู่ย่านมันใบใหม่ พี่น้องกับ ปลดไอ้หัวนั่นออกคือจังผมบอกนะ ฉีดลงโคนต้นครับ ฉีดลงโคนต้นพร้อมกับยา ฆ่าปลวกได้เลยที่นี่ ยาฆ่าปลวกแบบใด ที่ผมใส่ณปัจจุบันนี้ยาฆ่าปลวกจะมีไอ้ ตัวนึงผมจำไม่ได้ ผม ใส่ดุที่สุดก็คือไอ้ โพลิดาน ตัวนี้ผมจะใส่ดุที่สุดครับ เพราะว่าโพลิดานนี่เวลาเฮามาละลายน้ำฉีดแล้วนี่ มันจะอยู่ตกค้างอยู่ในดินนี่ เป็นปีไปเลยพี่น้อง โพลิดานนะ มันจะบ่ได้มันจะบ่ซึมบ่ระเหยไปใส่ครับมันจะตกค้างอยู่ในดินนี่เวลาเราฉีดลงโคนต้นเนี่ย ฉีดลงใส่ระหว่างตอนี่ลงมานี่ครับต่อโคนต้นลงมานี่ ห้ามฉีดถึกใบ ฉีดเฉพาะโคนต้นมาหาตอนี่แล้วก็ห้ามฉีดไปละอองทั่วไปบ่ต้องครับ ฉีดใส่แตะมองเดียวนี่เนี่ยผสมปุ๋ยพร้อมให้มันเรียบร้อยเลย ฉีดลงเทื่อเดียวไปเลย มันจะได้ผลดี รอบแรกนะ บัดนี้รอบถัดไปก็คือประมาณสัก10 กว่ามื้อ พี่น้องก็ค่อยมาฉีดทางใบก็ได้ ฉีดทางใบแล้วก็สลับฉีดทางดินฉีดทางดินก็มีเงินก็ไปซื้อโพลีดาน มาละลายน้ำขาปวกไปพร้อมไปในโตไปเลย มันจะได้ผลดีจะบ่ได้เป็นลักษณะแบบนี้คือจังผมนี่ ผมดูแลบ่ได้ครับพี่น้อง ผมปลูกหลาย แล้วก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวตำหน้าตำหลังอยู่แต่ละมื้อ ส่วนสิโค้งมาหา ปลามันปลานี่ก็ มาเจอฝนอีกสิได้ฉีดก็บ่ได้ฉีด หรืออีกตัวนึงยาอีกตัวนึงก็คือไอ้ พาราดอนครับ ตัวนึงอะพาราดอน ตัวนี้ก็ละลายน้ำฉีดคือกัน ก็ดี กิ้งกือกับปีนท้องตายเลยพาราดอนนี่ปวกนี่ก็บ่รอดครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งปวกที่ใส่พาราดอน เนี่ยพี่น้องผมฉีดไปไอ้ เมื่อใดเนี่ย ตัวปวกเหลืองๆนี่ ตายละ เฮ็ดเป็นจอมเลยนี่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ผมใส่ไอ้พาราดอน เพราะว่าโพลีดานผมหมด เมื่อเช้านี่โพลีดานผมหมดบัดนี้ผมก็เลยไปซื้อพาราดอนอยู่ร้านค้า ปกติโพลีดานนี่ผมสั่งน้ำช็อปกับนาลาซาด้า บัดนี้ มันหมดผมก็เลยไปได้พาราดอนเพิ่นว่ามันตายดีอยู่ซั่นผมเลยมาลองใส่ผมยังบ่มั่นใจว่า ไอ้มันสิตายได้ส่ำใดปวกนี่หรือมันสิ พาราดอนนี่มันสิ อยู่ได้ดนส่ำใด คุมปวกนี่ได้ประมาณ ส่ำไอ้ โพลีดานบ่ผมยังบ่กล้าการันตีครับ ผมเพิ่งสิลองใส่แต่โพลีดานละลายน้ำนี่ผมใส่แล้ว ถ้าพี่น้องมียี่ห้ออื่นที่ดีๆกว่านี้พี่น้องอัดลงไปเลยครับฉีดลงไปเลย แต่พี่น้องศึกษาข้อมูลเบิ่งเด้อเพราะว่ามัน บางยี่ห้อนะมันแห้งแล้วมันเฮ็ดให้รากมันสำปะหลังเน่าได้ครับ ผมไปเห็นยาฆ่าปลวกยี่ห้อหนึ่งอยู่ครับน้ำลาซาด้า น้ำช้อปปิ้ง ที่เขาฉีดลงใส่พื้นบ้านเขาบอกว่าอยู่ได้เป็น7 ปีขึ้นไปนะผมว่าอยากลองมาทดสอบอยู่แต่ราคามันแพงๆครับ 3,000 บุนะ ไอ้กระติก4 ลิตร 3,000 กว่าบาท บ่มีเงินซื้อพี่น้อง บ่มีเงินซื้อมาทดลอง ถ้าทดลองแล้ว โอ้ ได้ผลดีนี่ โอ้ คือสิผ่านพี่น้อง คือสิเวิร์กเลยล่ะ ผมคิดว่านะ คือสิฆ่าปลวกได้ดีเลย ที่เขาฉีดอัดลงในพื้นบ้านแล้วปลวกบ่ขึ้นนะ เขาฉีดปีเดียวอยู่ได้ 7 ปีนะ เข้าท่าอยู่เด้ผมว่านะ พี่น้องมีเงินพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งแล้วพี่น้องเข้าไปซื้อฉีดเบิ่งได้เด้อครับ ได้ผลจั่งใดก็มาบอกผมนำแน่ ยาตัวนั้นนะ จักชื่ออิหยังผมก็จำบ่ได้ มันสิเขียนไว้อยู่ดอก ว่าคุมไอ้ปลวกได้อยู่ 7 ปีนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ